พอเราใช้พรีเซนเตอร์เยอะๆ มันกลายเป็นว่าทรายใช้เงินกว้านซื้อวงการบันเทิง ในวันที่เราเริ่มที่จะเป็นที่รู้จักแล้ว แบรนด์เราเริ่มใหญ่แล้ว พอเราทำอะไรที่แบบอาจจะไม่ถูกใจใครกับคนบางกลุ่ม หรือมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่ามันจะมีคอมเมนต์ลบๆมาหาเราทันที ช่วงแรกคือทรายเจอแบบทรายลบแอปทิ้งค่ะ ใจเราก็ยังไม่กล้าที่จะแบบเข้าไปกดดู พอกดเข้าไปดูปุ๊บใจก็สั่นจะร้องไห้อีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
หนักๆสุดก็คือลูกสาวเป็นคนแคปมาให้ว่าแม่แม่โดนด่าแม่โดนว่านะ อันนี้จริงไหม ทำไมแม่ถึงโดนว่าแบบนี้
คุณต้องคิดว่าคุณคือหนังเรื่องหนึ่งชื่อทรายมาดามฟิน
ต้องยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ มาดามทราย
สวัสดีค่ะพี่วูดดี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาดามทรายครับเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะพี่วูดดี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ย ชีวิตมีแต่ไลฟ์
จริงๆพี่วูดดี้รู้ไหมว่าวันนี้ทำไมทรายถึงมาหาพี่วูดดี้
เพราะว่า
ทรายต้องการมารับ energy จากพี่ค่ะ
วันที่มาดามฟินออกมาแล้วคุณทำให้มันเกิดขึ้นในทุกบ้านอ่ะพี่ภูมิใจในตัวคุณมาก
ค่ะ
วันนั้นที่เราใจใหญ่ใช้คำนี้ในการลงทุนเล่าให้ฟังซิเพื่ออาจจะมีโอกาสอื่นๆที่มันอาจจะเป็น curve ที่มันทำได้อีกกับคนอื่นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อแบรนด์อื่นนะ
ค่ะ
ภาพที่คุณเห็นตอนที่คุณจะทำเนี่ยให้มันดังเนี่ยในหัวคิดยังไง
จริงๆแล้วทรายอยู่ในออนไลน์มาก่อนเนาะคะพอ3ปีพอทำออนไลน์ได้3ปีค่ะทรายมีโอกาสได้ไปออกรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแล้วก็พอไปออกรายการครั้งแรกวันนั้นปุ๊บหูสายมันมาถล่มทลายมาก
อืม
LINE แอดค้างไปหมดเราก็ตกใจว่าเฮ้ยช่องทางใหม่ช่องทางการขายใหม่อ่ะ
อืม อืม
เพิ่งเจอเราก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้หลังจากนั้นพอเริ่มเห็นช่องทางการขายทรายเริ่มลงรายการแบบยาวทุกเดือนเลยค่ะทุกอาทิตย์ทุกช่องเห็นมาดามฟินทอล์กหมดทุกรายการ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนั้นคือเรายังไม่เคยมีพรีเซนเตอร์ค่ะพอเราเข้ารายการทีวีปุ๊บเราก็ตื่นเต้นเราอยากมีพรีเซนเตอร์เราก็พุ่งไปที่ว่าเอ้ยเราเน้นไปที่ความรักอยากให้คนกอดกันมากขึ้นอยากให้คนที่แบบไกลกันมาใกล้กันมากขึ้นเราก็มุ่งไปที่พรีเซนเตอร์ที่เป็นคู่รัก
อืม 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 อืม
พอด้วยรายการมันถี่ค่ะทรายก็จำเป็นที่จะต้องหาดาราหาพิธีกร หาพรีเซนเตอร์มานั่งออกรายการทุกวันนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ทรายต้องแบบใช้พรีเซนเตอร์เยอะมาก
อืม
ใช่แล้วทรายก็รู้สึกว่าทรายมีเวลาแค่แป๊บเดียว2ปีหรือปีหนึ่งที่จะทำให้คนทั้งประเทศรู้จักมาดามฟิน
อืม
เราก็ใช้ดารานี่แหละค่ะแต่ว่ามันก็มีจุดที่พอเราใช้พรีเซนเตอร์เยอะๆมันกลายเป็นว่าทรายใช้เงินกว้านซื้อวงการบันเทิงเพื่อให้ดาราใช้มาดามฟิน
อืม อืม
คุณภาพไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ามันดู mass จนเกินไปจนรู้สึกว่ามันไม่ high-end มันไม่ดูแพงอะค่ะพี่วูดดี้
อันนี้คือเสียงที่ได้ที่กลับมาหรือว่าอะไร
เสียงที่กลับมาค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็ 20%
เออ
ใช่ค่ะ ตามออนไลน์ตามแบบคอมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ทรายก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น เพราะทรายรู้สึกว่าวันเนี้ยทั่วทั้งประเทศไทยคือรู้จักมาดามฟินแล้วใช้ไม่ใช้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ <laughs> แต่ว่าทุกคนรู้ว่ามาดามฟินคืออะไรมาดามฟินคือน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ใช่ใช่ อืมมันก็มากับจังหวะมันมากับการลงทุนแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันมากับดาราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือของมันต้องดีและพี่คิดว่าถ้าของมันไม่ดีมันไม่มีการซื้อซ้ำหรอกทราย
ใช่ ทรายรู้สึกว่าทรายจะโดนกระแสอะไรมาไม่เป็นไรค่ะ วันเนี้ยทรายก็บอกกับเขาได้อย่างเดียวว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ทรายใช้เงินทุ่มเท่าไหร่เอาพรีเซนเตอร์ดังๆมาถือถ้าคุณภาพไม่ดีทรายอยู่มาได้ทรายไม่อยู่มาได้9ปี
อืมการทำการตลาดในโลกออนไลน์มันมีความน่ากลัวด้วยพี่ว่าไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าเป็นยังไงเพราะเราทำออนไลน์เต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
มันต้องเร็วค่ะ มันช้าไม่ได้ มันก๊อปคนอื่นเขาไม่ได้ แล้วก็มันค่อนข้างกลุ่มเสี่ยงมากๆ ในวันที่เราเริ่มที่จะเป็นที่รู้จักแล้ว
อืม
แบรนด์เราเริ่มใหญ่แล้ว พอเราทำอะไรที่แบบอาจจะไม่ถูกใจใครกับคนบางกลุ่ม หรือมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่ามันจะมีคอมเมนต์ลบๆมาหาเราทันทีค่ะ
อืม
ใช่
แล้วเราจัดการกับมันยังไง
ทรายไม่จัดการกับมันตรงนั้นทรายไปแตะต้องตรงนั้นไม่ได้ค่ะจัดการกับตัวเองก็คือช่วงแรกคือทรายเจอแบบทรายลบแอปทิ้งค่ะพี่
ครับ อืม
วูดดี้เพราะว่าเรื่องการเจออะไรพวกเนี้ยทรายเจอมาตั้งแต่ก่อนทำมาดามฟิน
อืม
พอเจอปุ๊บผลกระทบที่เราได้อะมันไม่ใช่แค่เราค่ะ มันไปถึงพ่อแม่ด้วย พี่น้องเราด้วยแฟนเราด้วยธุรกิจเราด้วย
อืม ครับ
แล้วก็พอมาถึงตอนนี้อย่างล่าสุดที่ทรายเจอก็คือมันมีการเข้าใจผิดกันเจอกันเป็นเดือนค่ะ ที่โดนกระแสด่าต่างๆ ก็ลบแอปพลิเคชันทิ้งค่ะ เพราะว่าใจเราก็ยังไม่กล้าที่จะแบบเข้าไปกดดูพอกดเข้าไปดูปุ๊บใจก็สั่นจะร้องไห้อีกแล้วอะไรเงี้
อืม
ยหนักๆสุดก็คือลูกสาวเป็นคนแคปมาให้ ลูกสาว2คน
อืม
เป็นคนแคปมาให้ว่าแม่โดนด่าแม่โดนว่านะ อันนี้จริงไหม ทำไมแม่ถึงโดนว่าแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งทรายก็แค่รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ทรายแต่ว่าไม่ควรมีใครที่จะต้องเจออะไรแบบนี้ค่ะคือมันพิมพ์ง่ายมากค่ะพี่วูดดี้พิมพ์พูดอะไรกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยทั้งดีทั้งส่วนมากจะไม่ดี
อืม อืม อืม
ซึ่งอย่างลูกเราก็คือเขารับมาเต็มๆเลยค่ะแต่โชคดีที่ว่าลูกทรายคือเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เขาก็จะแบบแม่ทำไมแม่โดนแบบนี้อีกแล้วทำไมแม่ถึงโดนแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม แล้วมันผ่านไปได้ยังไง
ก็อยู่กับมันค่ะ
อืม
อยู่กับมันแล้วก็จากแรกๆที่เราอ่านแล้วเราใจสั่นเราร้องไห้เราจิตตกเราอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คือเอ้ยมันก็เริ่มที่จะแบบไม่เข้าไปดูอ่ะไม่เข้าไปดู1ชั่วโมงแล้วก็เริ่มทำใจไม่เข้าไปดูอ่ะ2ชั่วโมงวันนี้ทำได้2ชั่วโมงแล้วไม่เข้าไปในแอปนานๆเข้าวันหนึ่ง2วันอ่ะไม่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นคือเราก็ลบแอปทิ้งเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าก็ไม่เข้าไปดูก็ไม่เป็นไรก็สบายใจดีอะไรเงี้ย
อืม จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากแต่พอมันอยู่ในมูดนั้นมันก็หนัก
บางทีมันแบบอยากเข้าไปตอบคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะแต่ก็ทำไม่ได้ค่ะก็ต้องได้แต่แบบก็อยู่นิ่งๆไปก่อนอะไรเงี้ย
ความพลาดของเราหรือไม่พลาดหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเขาอาจจะมองว่าเราพลาดแต่อาจจะมองว่ามันก็เป็นปมที่ก็แก้อยู่
อืม
หรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นแต่เขาอาจจะเข้าใจผิดแต่ไม่เป็นไรเมื่อเขาเขียนเขาได้ระบายเขาได้สั่งสอนคุณปุ๊บเขาฟิน
อืม แสดงว่าพี่วู้ดดี้คุยกับตัวเองทุกวันตลอดเวลา
แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ไงก่อนนี้เปิดมาก็
<chuckles> อืม
ที่รักเขาด่าอีกแล้วที่รักทำยังไงดีอ่ะที่รักทำยังไงดี
<chuckles> เออ แล้วแฟนพี่วู้ดดี้ทำยังไงคะ
โอ้ พอเปิดมา ก็เป็นเหมือนทรายไง ก็ไม่อ่านแล้วพอไม่อ่านปุ๊บอยากเห็นนิดนึง
<chuckles> อืม อ่า
เปิดมา ไอ้มดดำเนี่ยนะเขาเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่เขาเจอดราม่าเนี่ย
อ๋อ อืม
มันนั่งอ่านทั้งวันแล้วมันอ่านอ่านอ่านแล้วผมว่าโหมันเจ๋งว่ะมันนั่งอ่านทั้งวันเป็นเราเราไม่อ่านนะ มันบอกว่ามันบรรลุได้ มันบรรลุว่ากูผิดเองอะไรเงี้ยมันบอกมันตื่นเลยนะมันบอกว่า กูผิดวู้ดดี้วู้ดดี้วู้ดดี้
อืม
วู้ดดี้กูผิดกูผิด เงี้ยแล้ว
แล้ว
กูก็หลุดเลยแล้วกูก็หลุดเลยเพราะว่ามันยอมรับว่าอ๋อมันผิดมันสมควรโดนด่ามันก็เลยอ่านทุกอย่างเป็นเรื่อง
<chuckles> อ๋อ
ปกติดังนั้นทุกวันนี้พอพี่ดูปุ๊บอะไรที่เขาวิจารณ์ที่พี่ทำถามตัวเองฉันพลาดป่ะฉันพลาดว่ะ
อ่ะก็
แล้วก็เห็นทุกคำพูดก็จริง
โอเค อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นอยู่ฝั่งเขาไง แล้วก็กลายเป็นอยู่ฝั่งเขาแล้วก็
<chuckles>
ต้องทบทวนแล้วต้องทบทวนแต่ไม่ได้ด่าตัวเอง พลาดก็ไปต่อไงแต่บางทีถ้าเกิดมันไม่จริง
อืม
พี่ก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งอธิบาย
เพราะมันไม่จริง
แต่ในยุคนี้บางเรื่องเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณบางอย่างก็ต้องอธิบายนะ
อืม
เข้าใจป่ะพี่รู้สึกว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยพอพี่สมมติไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยถ้าพี่เป็นเจ้าของพี่ออกมาเคลียร์เลยเข้าใจป่ะแต่บางทีที่พี่เป็นพรีเซนเตอร์พี่เคลียร์ไม่ได้แล้วเจ้าของไม่เคลียร์พี่ก็เอา
อืมอืม ค่ะ ทำไมอืม
ทำไงวะ
อืม
ทุกวันนี้พี่เลยพยายามทำอะไรก็ตามที่เป็นเจ้าของพี่เลยออกมาเคลียร์ได้ออกมาพูดได้เพราะว่าเคลียร์แล้วมันก็จบแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดคอมเมนต์โดยทั่วไปเนี่ยทรายก็ต้องเข้าใจว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละสำหรับพี่นะทุกอย่างคือเป็นยาหมดเลย
อืม ค่ะ
ทุกคอมเมนต์ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปอุตส่าห์สละเวลามาพิมพ์ให้ฉัน
อืม อืม
แต่ต้องคิดว่ามันสอนอะไรฉันวะ
อืม
มันสอนอะไรฉันวะหรือบางอย่างฉันต้องปรับ
อย่างน้อยเขาก็มองจุดอ่อนเราออก
พอเขามองจุดอ่อนคุณฉันจะปรับให้เธอแล้วก็คิดซะว่าขอบคุณนะคือคุณต้องเริ่มขอบคุณพี่ถึงบอกว่าคำว่าขอบคุณคือ keyword ใน talk วันนี้
อืม
เช่นขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นและขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันทำให้เราแกร่งขึ้นมันทำให้เราโตขึ้นทำให้เรามีวันนี้และพี่ว่าทุกคนที่ผ่านมาในโลกเนี่ยมันต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้มันถึงผ่านไปได้
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นพี่ว่าทราย เปลี่ยน mindset ใหม่หมดเลย
ค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นดีด่ากู
<chuckles>
ดีอะไรเงี้ย จริงทุกอย่างดีดีดี
อะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางทีถ้าใหม่ๆมันอาจจะแบบมันดียังไงวะมันดียังไงวะมันดียังไงทุกอย่างดีเสมอ
ทุกอย่างดีเสมอค่ะ
ทุกอย่างดีเสมอคอมเมนต์ลบดีเสมอคอมเมนต์แย่ดีเสมอการลบแอปก็ดีเสมอการเปิดแอปก็ดีเสมอมันเป็นการตัดสินใจของเราที่มันเกิดขึ้นแล้วอะทราย
อืม ค่ะ
นะโมนะไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดทุกอย่างดีเสมอลบไปเพื่อให้เราได้พัก
อา
เพราะใจเรายังรับไม่ได้แต่ถ้าเราจะเปิดขึ้นมาใหม่เพราะใจเราพร้อมแล้ว
อืม
พี่ถึงว่าทุกอย่างดีเสมอแล้วชีวิตทรายมันจัดมาหมดแล้ว
ค่ะ
คุณต้องคิดว่าคุณคือหนังเรื่องหนึ่งชื่อทรายมาดามฟิน
อืม
มันต้องมีขึ้นมันจะจืดชืดไม่ได้นะทรายนี่คือชีวิตจริง
<chuckles>
ไปค่ะแล้วพอพร้อมก็กลับไปกด
ค่ะ
play ใหม่ นี่เลย ชีวิตเราทราย
อืม
นี่เลย คุณกด pause ได้เสมอ
เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าการร้องไห้ไม่ถูกต้องค่ะ
อืม
ทุกอย่างต้อง perfect หมดเลย perfect is boring เนี่ยทรายไม่เข้าใจไม่ get คำนี้ค่ะ ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยทำไมอะทำไมความสมบูรณ์แบบมันน่าเบื่อตรงไหนวะเฮ้ยมันดีดิไม่ร้องไห้
<laughs>
การจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอ้วนไม่ได้กินไม่ได้รู้สึกผิดกับตัวเองอะไรเงี้ยพอรู้สึกอะไรมากๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งกูแบบกูจะเป็นประสาทหรือเปล่าเนี่ยทำไมชีวิตมันถึงแบบไม่มีความสุขเลย
อืม อืม
มีครั้งหนึ่งลูกทรายมาถามทรายว่าแม่แม่คิดว่าการที่หนูกำลังร้องไห้อยู่อะแล้วแม่มาบอกให้หนูหยุดร้องไห้อะแม่คิดว่าหนูรู้สึกยังไง
อืม
สาธุสามทรายสองรอบค่ะทรายก็ยังไม่ get ว่าทำไมลูกถึงถามแบบนี้ จนวันที่เราร้องไห้ แล้วเราก็นึกถึงคำพูดเขา เราก็เลยลองนึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยอะสมมติเนี่ยแม่เรามาบอกว่าทรายหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเออ มันจริง ๆ เราต้องถามลูกสิว่าสาธุหนูร้องไห้ทำไมหนูเป็นยังไงแค่ให้เขาร้องไห้ยอมรับในทุกอารมณ์ของตัวเอง
ใช่ ใช่ แทนที่จะบอกว่าหยุดร้องไห้แค่บอกว่าไหนลองเล่าซิอารมณ์มันคือยังไง
อืม อืม ใช่ค่ะ
อะไรที่มันเกิดการร้องไห้แต่ผู้ใหญ่จะสอนหยุดร้องไห้เด็กก็
อืม ใช่
งงอะมันเหมือนกับว่าโทษนะเค้กวันเกิดมาตั้งเซอร์ไพรส์ Oh my god หยุดดีใจ
อืม <chuckles>
เหมือนกันเลยเอางง
อืม
ก็ฉันกำลังมีอารมณ์อยู่ไงมนุษย์เรามันต้องมีอารมณ์ก็ฉันต้องร้องอยู่งานศพร้องไห้หยุดร้องไห้มันไม่ธรรมชาติใช่
ค่ะ ใช่ อืม อืม เดี๋ยวนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้
ยอมรับ
เรากำลังรู้สึกอะไร เมื่อก่อนจะไม่ดูหนังเศร้าเลยค่ะ
เออ
อะไรที่ทำให้กลัวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าใจคอไม่ดีคือไม่เอาเลยจนตอนหลังก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยต้องกล้ายอมรับแล้วอันนี้ดูแล้วเศร้านะร้องไห้ก็คือให้มันร้องไห้ไป
อืม อืม อืม
แล้วเข้าใจว่าเออตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่กำลังเป็นอะไรอยู่อะไรเงี้ยอืม
ครับ แล้วก็ต้องมองว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์มันคือสีสันที่มีทุกอารมณ์แต่อย่างที่บอกถ้าเราถอยออกมาเป็นผู้กำกับแล้วก็ดูตัวละครที่ชื่อทราย
อืม ค่ะ
ร้องไห้อยู่ สุขอยู่ทุกข์อยู่
อืม
ทรายจะเบามากเลย
ค่ะ
แต่ถ้าทรายเข้าสวมเข้าไปยิ่งถ้าเกิดทรายร้องไห้แล้วถอยออกมาเห็นฉันร้องไห้อยู่
อืม
โอ้โหมันจะเลิศมากเลยทรายมันจะเลิศจริงๆเข้าใจคำว่าร้องไห้อยู่แล้วรู้สึกร้องไห้เศร้าไปกับมันไหม กับถอยออกมาแล้วแค่เห็นร้องไห้ไหม
อ๋อ
เข้าใจไหม ดังนั้นถ้าคุณร้องไห้แล้วคุณแค่ถอยมาเห็นปุ๊บเนี่ย มันจะปลดล็อกเลยตอนนี้9ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าเน้นเรื่องของความรักในเรื่องของความรักระหว่างคู่เนาะใช่ไหมมาดามฟินเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉีดเพื่อให้คนมาชอบ
ใช่
แต่วันนี้พี่ว่าเหมือนทรายจะโฟกัสเรื่อง self love แหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะทรายรู้สึกว่าทรายเจอเหตุการณ์ต่างๆมาค่อนข้างเยอะทั้งออนไลน์มีคนเป็นซึมเศร้าเยอะมากมีคนฆ่าตัวตายเยอะทุกวันนี้มีคนที่แบบซึมเศร้าเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าหรือภาวะก่อนที่จะเป็นซึมเศร้าค่ะทรายรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักการรักตัวเองแบบที่ถูกต้องแล้วก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยตอนเนี้ยฉันรักตัวเองหรือดูแลความรู้สึกตัวเองมากน้อยแค่ไหนทรายคิดว่ามันเหมือนทราย
เล่าให้ฟังสิ อืม อืม
มาถึงจุดๆหนึ่งทรายผิดหวังกับคนรอบข้างบ้างทรายแบบเสียใจเรื่องพนักงานบ้างอะไรเงี้ยจนวันนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากบอกอันเนี้ยกับคนอื่นนะคะ
อื
ทรายอาจจะยังไม่รักตัวเองได้แบบดีเท่าที่ควร
อืม
แต่ทรายรู้สึกว่าการที่วันนี้มีคนมาเห็นคลิป self-love ของมาดามฟิน การรักตัวเองของมาดามฟิน มันอาจจะทำให้เขาแบบฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรักตัวเองมากพอหรือยัง คืออย่างเมื่อก่อนตัวทรายเองด้วยก็พยายามที่จะฉีดน้ำหอมหรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้สังคมยอมรับทำให้คนอื่นมาชอบเรา
อืม อืม
ในแบบที่บรรทัดฐานสังคมมันควรจะต้องเป็นแบบนี้แต่วันหนึ่งทรายรู้สึกว่าทรายทำมาหมดแล้วค่ะแล้วทรายเหนื่อย
อืม อื
วันนี้ทรายอยากให้คนที่อยู่กับเราหรือคนที่เข้ามาหาเรารู้สึกว่าเอ้ยชอบที่ทรายเป็นแบบนี้นะ
ม อืม
ฉันเป็นคนธรรมดาแบบนี้นะฉันชอบใส่เสื้อยืดฉันชอบใส่ผ้าใบชอบใส่อีคีบอะไรเงี้ย
อืม
ทรายรู้สึกว่าแล้วมันก็แอบแวบขึ้นมาว่าเฮ้ย9ปีที่ผ่านมาเราพยายามบอกลูกค้าเราตลอดเลยว่าพี่ฉีดน้ำหอมมาดามฟินนะเพื่อให้คนมาชอบ
อืม
ซึ่งลูกค้าบางคนก็บอกทรายว่าคุณทรายเวลาฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี้ยคนอื่นชมมากว่าแบบพี่หอมพี่หอมแม้กระทั่งแฟนเขาแบบตัวเองกลิ่นหอมอ่ะฉีดกลิ่นนี้หอมจังเลยแต่พี่ไม่ได้ชอบนะ
อืม
พี่ชอบอีกกลิ่นนึง
โอ้
ใช่ค่ะ ทรายเลยรู้สึกว่าเฮ้ย
เออนี่น่าสนใจมาก
วันนี้เราควรฉีดน้ำหอมให้ตัวเอง
เออ
หรือควรฉีดน้ำหอมให้คนข้างๆหรือให้แฟนเรา
เออ
ทรายก็รู้สึกว่าจริงๆมาดามฟินมันเริ่มมาจากความรักเพราะฉะนั้นน่ะการรักตัวเองก็เป็นอีก
อืม
part หนึ่งของความรักเหมือนกันรักตัวเองไปด้วยแล้วก็ควบคู่กับการรักคนอื่นไปด้วยทรายแนะนำลูกค้าคนนั้นบอกว่าพี่ตื่นเช้ามาวันนี้พี่ถามตัวเองก่อนเลยพี่อยากฉีดให้ตัวเองดมหรืออยากฉีดให้แฟนดม
อืม
อะไรที่ทำให้เรามีความสุขวันนี้เราต้องการยังไงถ้าวันนี้พี่รู้สึกว่าอ่ะพี่ต้องการฉีดน้ำหอมเพิ่มพลังเพิ่ม energy ให้ตัวเองวันนี้ฉันก็ energy หมดเหมือนกันฉันขอฉีดน้ำหอมให้ตัวเองเพิ่ม energy ให้ตัวเองก่อนกลิ่นเนี้ยฉันฉีดแล้วกลิ่นนี้ฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกว่าฉันจะมีแรงไปทำงานต่อพี่ฉีดกลิ่นนั้น
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติวันนี้เช้ามาฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าอยากทำอะไรให้คนข้างๆจังเลยอะ
อืม
อยากมอบความรักให้เขาอยากให้เขามากอดอยากให้เขามาหอมหรืออยากให้เขาแบบเวลาที่เขามาหอมเราแล้ว
อืม
ให้เขารู้สึกดีอะวันนี้พี่ก็ฉีดกลิ่นที่พี่แฟนพี่ชอบ
อืมพี่ก็เลือกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณก็เลือกได้ว่าวันนี้
เลือกได้
คุณอยากจะมอบความสุขให้กับตัวเองหรือว่าวันนี้มีเยอะแล้วอยากจะมอบความสุขให้คนอื่นคุณก็เลือกได้และพี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราฉีดกลิ่นที่เราชอบและเรารักตัวเองเนี่ยอันนั้นแหละคือพลังงานที่ทำให้คนยิ่งชอบเราใหญ่เลย
ใช่ อา ใช่ค่ะ
เพราะคนจะชอบคนที่แบบดูรักตัวเองอะ
อืม
คนที่ดูรักตัวเองไม่ใช่แบบหลงตัวเองนะแต่คนที่เขาพอใจกับตัวเองอะมันมีเสน่ห์มากมาก
<chuckles> ใช่ ใช่ ผู้หญิงจะมีเสน่ห์ที่สุดทรายคิดว่าตอนนั้นแหละตอนที่เขามั่นใจในตัวเองตอนที่เขาได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบตอนที่เขาเป็นตัวเองมากที่สุดค่ะ
ใช่ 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 ขอบคุณมากที่มาเบิกเนตรพี่เพราะ
<chuckles>
ว่าฉีดมั่วเลยบางทีเออฉีดมั่วเลยบางที
ต้องบอกว่าทรายต้องขอบคุณพี่วู้ดดี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่แบบวันนี้มาเพิ่มพลังเพิ่ม energy ให้ทรายคือทรายรู้สึกว่าตัวเองยิ้มสุดมากขึ้นแววตาหนูเป็นประกายมากขึ้น
พี่สัมผัสได้พ
ขอบคุณีมากเลยค่ะ
่สัมผัสได้พี่สัมผัสได้ฝากช่องทางมาดามฟินหน่อยนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มีหลายช่องทางเหลือเกิน
<chuckles> ค่ะก็ ค่ะ add ไปที่ add ไลน์ @fin9 เลยค่ะ FIN แล้วก็9ค่ะ
ครับ
ค่ะมีน้องๆคอยตอบ24 ชั่วโมงเลยใช่ค่ะ
Line แอดเลย
LINE แอดเลย
และเดี๋ยวเราขึ้นโซเชียลต่างๆให้ด้วยใต้จอเผื่อใครอยากจะไปติดตามอ่านรีวิวใน Facebook ใน
ได้ค่ะ อืม
Instagram อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับทุกคนมาดามฟินอยู่กับประเทศไทยมา 9 ปีแล้วด้วยซ้ำไปนะครับลองเข้าไปดูว่าคุณจะชอบกลิ่นไหนยังไง ที่ผ่านมาเราเห็นทรายทำมาดามฟิน
ค่ะ ค่ะ
เห็นทรายไลฟ์โหจากวันนั้นจนถึงวันนี้มันมีแต่เรื่องดีๆในแง่เบื้องหน้าเนาะที่ทุกคนเห็นนะ
ค่ะใช่ค่ะใช่
แต่ลึกๆส่วนตัวเนี่ยเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ที่มันทำให้ทรายรู้สึกวันนี้อยากมารับพลังพี่อยากรู้
จะร้องไห้ <laughs> หนูน่าจะเป็นเรื่องการกดดันตัวเองค่ะซึ่งหนูไม่รู้วิธีการจัดการตัวเองจัดการความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องคิดแบบไหนฉันต้องทำแบบไหนในวันที่พนักงานมาดามฟินตอนแรกปีแรกคือคนเดียวหลังจากนั้นมาคือวันเนี้ยมันเกือบ200คนแล้ว เราก็รู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเราแบบเราไม่รู้จะดูแลคนพวกนี้ยังไงแบบไหน หลังๆมาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรค่ะแต่ว่า ร้องไห้ทั้งวัน
ร้องไห้ทั้งวัน
ร้องไห้แบบไม่มีเหตุผล ไม่ทำอะไรเลยก็ตื่นมาก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ก็นานค่ะแต่ไม่ได้เป็นทุกวัน
เป็นมานานหรือยัง แต่ร้องไห้ทุกวันแต่ไม่ได้ว่าแต่ว่าจะร้องไห้เอามือมาสิเอามือมาสิจับกันหน่อยจับกันหน่อย
ก็เกือบก็เกือบ <chuckles> <chuckles> ก็เลยไม่รู้ว่าแล้วทรายคิดว่าคนอื่นเป็นอย่างนี้เยอะพี่วู้ดดี้ที่แบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พี่จะบอกว่ามันง่ายมากเลยทรายกำลังวิ่งอยู่ทุกวัน
ใช่ <chuckles>
แล้วทรายกำลังวิ่งมาราธอน ที่ทราย ขยายเส้นชัยออกไปเรื่อยๆทรายก็วิ่ง วิ่งจนเหนื่อยมากและทรายก็มองไปข้างหน้าและทรายก็เห็นว่าไอ้เส้นชัยที่ฉันปักอยู่เนี่ยมันเคลื่อนไปอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ทรายก็วิ่งต่อทรายก็สู้แล้วทรายไปนักสู้ทรายก็วิ่งไปวิ่งไปแล้วเส้นชัยมัน
<chuckles> อืม
move ไปอีกแล้ว
อืม
move ไปอีกแล้ว พี่อยากจะบอกว่าทรายเข้าเส้นชัยตั้งแต่วันที่ทรายเปิดมาดามฟินแล้ว
อืม
นั่นคือวันที่คุณชนะแล้ว
<chuckles>
คุณเข้าเส้นชัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม
วันที่มาดามฟินขายได้ล้าน10 ล้าน มันจบตั้งแต่วันนั้นแล้วทราย
อืม
ดังนั้นที่เหลือที่ผ่านมาจำไว้เลยนะและพี่ก็บอกหลายๆคนที่ตื่นมาแล้วร้องไห้คือ
<chuckles>
คุณกำลังอยู่ในการวิ่ง ที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะไปไหน
อืม ใช่
แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะวิ่งเพื่ออะไร แล้วคุณไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้น ทรายแค่ต้องกลับมานั่ง เฉยๆ 1มองรอบข้างตัวเอง และ appreciate จงภูมิใจในตัวเองก่อนอันดับแรกซึ่งพี่เชื่อว่าทรายทำอยู่
อืม
ฉันมาไกล ฉันทำทุกอย่างในวัยนี้ฉันประสบความสำเร็จแล้ว 2ฉันสร้างงานให้กับผู้คนมากมาย ฉันสร้างเม็ดเงินสร้างงานให้กับคนรอบข้างเป็นร้อยๆชีวิต เพราะว่าอยู่จะทำแค่คนสองคนไม่ทรายต้องโตและ3ที่สำคัญที่สุดเลยฉันมอบความสุข ให้กับคนใช้มาดามฟินทุกคน
อืม
ต้องใช้คำว่า it's okay
โอเคขอบคุณค่ะ
it's okay ชีวิตคุณโอเคชีวิตเราโอเคทราย
ขอบคุณพี่วู้ดดี้ค่ะ วันนี้เอามาฝากด้วยค่ะ <laughs> ตะกร้าใหญ่มากนี่ค่ะ
เอามาด้วยเหรอครับ นี่จะบอกว่ามาดามฟินมาหลายรุ่นแล้วนะครับตอนนี้ว้าวทรายจัดเต็มเลยคือ
นี่ค่ะ
โอ้โห มาลบมาครบเลย
ค่ะเกือบทุกกลิ่นของมาดามฟินอยู่ในนี้แล้วค่ะเอามาฝากพี่วูดดี้
มีทั้งครีมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีโลชั่นด้วยมีครีมโลชั่นด้วยค่ะ
ถ้าจะให้พี่เลือกรักตัวเองคุณจะเลือกอันไหนพี่ ไม่ลองคิดเล่นๆพี่จะได้เริ่มใช้พรุ่งนี้
<laughs> อันนี้ ค่ะแกรมมิลส์ค่ะใช่
Glamuse Glamuse นะ Glamuse นะครับ
ใช่ค่ะ
Glamuse อันนี้สำหรับตัวเอง
กลิ่น ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดให้พี่โอ๊ต
อื้อหือ
ชอบพี่สมมติหรือว่าผู้อื่นก็ได้
<laughs>
<laughs>
อันนี้ค่ะ
อันไหนฮะอันไหนฮะ
ฟินอินแบล็คค่ะ
Fin in Black
ใช่ค่ะ
นี่
ต้องลองไปใช้แล้วก็คราวหน้ารอรีวิวพี่วูดดี้นะคะ <laughs>
ได้เลย